สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ วันนี้อากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขยายพันธุ์พริกนะครับ เราไปปลูกพริกกัน เดี๋ยวเราไปดู หน้างานกันเลยนะครับ จะปลูกพริก นี่ครับเมื่อวาน ผมสับเอาจอบสับไปแล้วนะครับ เปลี่ยนขี้หญ้าแต่เราไม่ขึ้นแปลงนะครับ เราปลูก ข้างบ้านนั่นแหละครับ ที่ปลูกกระเทียมมันก่อนนั่นแหละครับ พอดีวันนี้บรรยากาศบดนะครับ มีเมฆมาก ฝนตกมานิดหน่อยเมื่อคืน วันนี้จะขยายพันธุ์พริกโดยการขุดหลุมนะครับ อุปกรณ์นะครับ ผมกะว่าขุดหลุมห่างสักประมาณ ต่อหลุมประมาณสัก80 เซนนะครับ ขุดเป็นแถวไป ไม่ต้องดึงเชือกครับในบ้าน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลงมือขุดแล้วนะครับ เอาละครับ นี่แหละครับ ผมขุดไว้แล้วครับ เป็นหลุม ห่างประมาณ90 เซนหรือเมตรนึงนะครับ80 เซนนะครับ ขุดเล็กๆไม่รู้กาพริกจะพอเปล่า ขุดไว้กี่หลุมนะ เดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6นะครับ 6 4 24 หลุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพันธุ์พริกกันเลยนะครับ เอามาฝังไว้ก่อน ถ้าเหลือเดี๋ยวจะขุดฝังปลูกใหม่นะครับ ขุดไปอีก ไปดูพันธุ์พริกก่อน นี่แหละครับพันธุ์พริกหว่านไว้หลายวันแล้วครับ ต้นมันใหญ่แล้วครับ พอจะออกดอกแล้วครับเนี่ย มันไม่มีเวลาปลูกเพราะมันแล้ง เดี๋ยวเราจะลองขุดไปเลยนะครับ มี20 กว่าหลุม เดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวจะขุดปลูกต่อปลูกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมขุดก่อนใช้นี้ ปักครับ ขุดไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ เราตักไปเลยครับ มันไม่ใช่เป็นไรเนี่ย ง้างหมดเลย นะครับ ต้น ติดดินนิดหน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดก่อน นะครับ หากระบะมาใส่ก่อน พยายามให้ดินมันติดรากนะครับ ปลูกง่าย โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหากระบะใส่ นะครับ ได้มาแล้วครับ กระบะใส่กระบะไป เดี๋ยวย้ายไปปลูก ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ทำมือเดียว ที่จริงน่าจะถอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองถอนดู นะครับ ถอนมันก็ได้อยู่นะครับ ถอนแล้วไปปลูกได้เลย เพราะดินมันจะแข็ง ครับ ต้นที่สมบูรณ์ ต้นไม่สมบูรณ์ก็ ถอนไปเลยครับ เราไปแยกเอา ที่แรกว่าจะ เอาอะไรมา กระฉุดมัน แต่นี้ถอนเอาดีกว่าครับ รากมันมี ดินก็ติด มันไม่ตายหรอกครับ ครับพริกมีฝน ถอนแล้วครับ ไม่ต้องไปพิถีพิถันว่า มันขึ้นมันถึงขึ้น มันไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะครับ มันเราไม่ต้องซื้อ ครับพริกถอนไปเลยครับ อย่างต้นข้าวเขายังถอนเลย นี่พริกเราก็ถอนมั่งครับ ไปเดือดร้อนมัน นะครับ ถอนไปเลย นะครับ ผมปลูกผมจะไม่รองก้นหลุมนะครับมันมีปุ๋ยไส้เดือนนั้นผมขี้เกียจเอาไปเพราะดินถือว่าดินของเรามันดีอยู่แล้ว มันจำเป็นต้องเอาปุ๋ยขี้เดือนใส่นะครับเดี๋ยวไปใส่ทีหลังก็ได้ นะครับพอแล้วมั้งครับกล้าพริกเนี่ย เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อยมันเยอะอยู่ ถึงไปได้ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับ กล้ามเยอะ นี่ครับถอนไปได้ไม่ต้องไปกลัวมัน นะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะครับ ขยายพันธุ์พริกเพราะจะเป็นดอกแล้วนะครับพริกหลายวันละ สงสัยเป็นเดือนแล้วมั้ง ครับ ปลูกไปเลยที่เรากว้างนะครับ กว้างอันนี้ที่ข้างบ้านนะครับ ปลูกห่างถ้าปลูกแน่นไม่ดีนะครับมันจะ โตช้า นะครับ ปลูกไปเลย นะครับแบบบ้านๆนี่แหละ บ้านเราอะไรก็ปลูกง่าย ตั้งแค่เอาดินกลบแค่นี้ครับ น้ำก็ไม่รดนะครับเดี๋ยวรอฝนเดี๋ยวค่อยรดตอนเย็น นะครับ ปลูกง่ายๆเดี๋ยวปุ๋ยเราค่อยทำฮอร์โมนไข่ ป่นเอานะครับทางบน นะครับ ปลูกได้ครับมันจะไม่ หรูหราเหมือนในเมืองที่ผมทำเนี่ย พื้นที่เราเยอะเอาอะไรมาปลูกมันก็ขึ้นแล้วครับหน้าฝน มันจะเข้าเดือนพฤษภาละ ถ้าหน้าแล้งต้องทำที่ให้มันอยู่นะครับ ปลูกในกระถางก็ได้ถ้าหน้าแล้ง นี่หน้าฝนปลูกตรงไหนก็งอกตรงนั้นครับ นี่ครับปลูกไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรนะ พริก ปลูกเราได้กินเหลือกินเราก็ไว้ขายครับ ไป บ้าน ครับ ถ้าดีก็เอารดน้ำมารดหน่อยนะครับดินมันแน่นลง นะครับผมจะไล่ปลูกก่อน ใช้บัวรดเอานะครับใช้บัวรดน้ำ อย่างนี้ก็ติดนะครับรากมีราก ไม่ต้องซีเรียสกับมันครับ ปลูกมือเดียวนะครับ เพราะมันมีปุ๋ยอยู่แล้วครับ หญ้าอะไรผม เนี่ยทิ้งไว้ในดินนี่เลยครับหญ้า เป็นหญ้าเป็นอะไรเนี่ยผมจะไม่เผานะครับ ให้มันเปื่อยลงดิน ไปเลยๆปลูกให้หมดกล้านี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตปลูกก่อน เดี๋ยวกล้องอาจจะลำบากเดี๋ยวปลูกเสร็จผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้ง ปลูกมือเดียวนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับปลูกกล้าพริกมันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวก็เอาน้ำมารดเดี๋ยวจะถ่ายดูตอนรดน้ำอีกครั้งนะครับ แบบเรารดน้ำให้ดินนิ่มแน่น มันก็ไม่ตายแล้วครับดินชุ่มดี นะครับ ที่จริงในสวนนะผมจะปลูกไว้ ในโคนลำไยนะครับแต่ปีนี้มันแล้งมันตายหมด ที่ปลูกในสวนลำไยนี่สบายเลยครับมัน ใต้ร่มลำไยนะครับพริกขี้หนูสวนนี่ครับ ขึ้นดีมากเลย นะครับเดี๋ยว ดูจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอปลูกพริกให้หมดก่อน เอาละครับผมปลูกกล้าพริกก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมเลยขุดหลุมต่อไปอีกนะครับ เอาให้เต็มพื้นที่แถวนี้เลย กล้าพริกเรายังมีเยอะ นี่ครับเดี๋ยวปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จจะรดน้ำให้ดู นี่ครับเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วครับ ไม่ยากนะครับปลูกพริกอะ แค่เอารากลงดินเท่านั้นก็ติดแล้วครับเนี่ย ต้นกล้าพริกเนี่ย ประมาณเกือบ100 ต้นนะครับเนี่ยผมปลูกไว้ ถึงไหม100 ต้นเดี๋ยวลองนับดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 50 กว่านะครับ50 กว่าต้น กล้าพริกเนี่ยเราปลูกแล้วเดี๋ยวเราลองรดน้ำดูนะครับรดน้ำให้ดินมันแน่น นะครับรดไม่ต้องเยอะนะครับให้พอให้ดินมันแน่นก็เอาแล้วครับ ดินมันแน่นรากจะได้ยึด นะครับ ต้องรดเยอะ เพราะดินมันชุ่มอยู่แล้วถ้าฝน นะครับ เดี๋ยวพอสัก3 วัน 4 วันแล้วก็ มันติดแล้วเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วครับ ถ้าใส่ตอนนี้มันอาจจะเค็มได้นะครับ รากมันอาจจะเค็ม ใส่ให้อยู่กับดินธรรมชาติไปก่อน นะครับไม่ต้องใส่เยอะน้ำอ่ะ เพราะดินมันชุ่มอยู่แล้ว ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ปลูกไปครับ แถวรั้วก็มีนะครับเต็มหมด นะครับรดน้ำให้มันยึดรากมันเฉยๆ ลองรดเยอะ นี่พอจะเป็นดอกแล้วเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆจะปลูกไม่มีที่อย่างผมเนี่ยก็ปลูกใน ล้อรถก็ได้นะครับกระถางก็ได้พริกเนี่ยปลูกง่าย เอาไว้กินเพราะเราต้องกินทุกวันนะครับพริก เป็นคนไทยเนี่ยไม่ว่าคนไทยแล้วคนต่างประเทศนะครับ ต้องพริกเนี่ยกิน ปลูกไปครับพริกข่ามะเขือ ในบ้าน ช่วงโควิดหวังตังจากรัฐบาลก็ ไม่ได้ง่ายแล้วครับเราต้องช่วยตัวเองนะครับ ปลูกผักที่เรากินได้นะครับ อย่างพืชเศรษฐกิจลำไยเรากินไม่หมดหรอกครับปลูกถ้าเสียหายก็เสียหายเลยเสียหายเป็นแสนนะครับ โอเคครับน้ำหมดเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะครับปลูกง่าย นะครับการปลูกไม่ยากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย